สวัสดีครับทุกคนพบกับเกม Black Survival วันนี้ผมมาเล่นแรงนะครับ ที่เล่นตัวหาแหละเล่นบิวโบดอะ ถ้าโบดไม่ได้ก็ไปโรงงานครับเล่นแค่นั้นครับ ของเทียฟ้าก็ได้ ไม่ก็ของเทียม่วงก็ดี ถ้าของลักกี้นะครับ
頑張って生き残ってください。
今度こそ私の音楽で。
โบดเป็นตัวครับเสื้อที่โอเคเลย ตานี้คือตาผมแพ้ไม่ได้แล้วถ้าผมแพ้คือแล้วผมลดเลย <laughs> ชิบหายว่าดีสิครับงานนี้ โบดหาของอาวุธแล้วก็หาเสื้อในตัวถือว่าโอเคเลย น้ำศักดิ์สิทธิ์อ่ะมี3อันนะครับในโบสถ์ถ้าไม่รวมไอ้ ถ้วยศักดิ์สิทธิ์อ่ะ บางคนอาจจะไม่รู้ ผมไปอุโมงค์เพราะว่าหาอาวุธครับ ได้ละ แล้วก็หาอันหนึ่งแร่หนึ่งอะไรก็ได้ เพื่อไปทำเทียร์ต่อจะได้ไม่ต้องเสียเวลาในการย้าย ตามเมื่อกี้แพ้แบบงงมากเลยคือหนีไปแล้วแล้วมันเหมือนดีเลย์ชั่วคู่ทำให้ ตายห่าเลย งงกับตัวเองครับไม่ใช่อะไร งงที่ว่าทำไมตาย น่าเสียดายแต่ไม่เป็นไร ยังไงก็เกิดไปแล้ว ผมหาที่ขุดอะ ปกติที่ขุดมันต้องเจอดิมันจะมีคนไปลง ผมก็แอบสงสัยว่าจะมีคนลงสื่อสารแล้วก็ที่ขุดหายเลยเหรอ มันเป็นไปไม่ได้ ฟัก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 
誰かが死亡しました。
ลูกต้องตั้งสติเข้าไว้ ทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้เสมอนะครับ ผมหาแว่นตาล่ะ
最初の禁止区域が選定されました。
ลองโดนตีสัก5 damage ไม่เกินน่ะได้อยู่ ขอบคุณที่ให้ damage แล้วกัน ดีที่ผมหนีทันอ่ะ ผมเล่นตัวที่ถนัดดีกว่า ตัวถนัดถือว่าดีสุดแล้วครับ ไม่ใช่อะไร โอ้ my god ขอหาแว่นได้ไหมอ่ะ แว่นอ่ะ แว่นลูก ขอบคุณสวรรค์ ไม่เจอแว่นเลยอ่ะ
誰かが死亡しました。2回目の禁止区域が選定されました。
ไม่มีกรงเล็บก็เล่นไม่ได้นะ โอ้ยขอบคุณสวรรค์ เฮ้ยตลก เกาะมันจะไปไหนนะ ยังไม่ถึงไหนเลยเกาะ
誰かが死亡しました。4回目の禁止区域が選定されました。
私の演奏。
5回目の禁止区域が選定されました。誰かが死亡しました。
เอ้ายอมแพ้เกมนี้
解放されました。
เอาสู้ๆนะ เดี๋ยวค่อยไปแจมอ่ะขอหาของก่อนเกาะมัน179เอง ทำอะไรไม่ได้หรอก โอ้ยสุดยอด มา
現在の生存率は50%です。誰かが死亡しました。
6回目の禁止区域が選定されました。
What? ของแตกเหรอ อุ้ย โอกาสมา <laughs> แสดงว่าเขาน่าจะถืออันนี้แน่เลย ที่ผมเดานะ แฟลชไดรฟ์ <laughs>
誰かが死亡しました。
โอ้ย สุดอนาถอ่ะ
研究所が閉鎖されました。7回目の禁止区域が選定されました。最終生存者3人です。
เฮ้ย ผมจะชนะเหรอเนี่ย
動かないで。動かないで。動かないで。私。
ダブル最終生存者2人です。
私。
トリプルキール。
อ่าฮะ โอ้ยโอ้ยจี คุณเห็นผมไหมครับผมอัดอะไรอัดอยู่โอเคสวยงามครับอ่าฮะ คุณเห็นไหมครับตามเมื่อกี้ผมทำลายอาวุธ
聞いて。
<laughs> เขากดยอมแพ้เลย โอเคโอ้ขอบคุณมากจริงๆนะเนี่ยโอเค ทุกอย่างเป็นไปตามแผนนะ <laughs> อาวุธแตกคือไปสวรรค์ครับ จบ เรียบร้อย โอ้โหแล้วผม คือแบบได้ค่านี้ต่อยโอ้โหได้เกาะทองเยี่ยม2 3 2อ่ะจบเรียบร้อยแล้วเกมนำ เมื่อกี้ผมเบลอร์ไปหน่อยไปกินอาหารแล้วยังจะเหมือนจะเก็บอะไรสักอย่าง เนี่ยวัดดวง ถ้าเขาไม่ได้วิ่งเร็วจริงอ่ะจบละ เดี๋ยวนะ ผมมีฮิวแหละก็เนี่ยนี่ด้วย ดีนะที่ติดคีย์พอดีอ่ะ100ถ้ามันไม่ติดคีย์ผมน่าจะแตกกันแหละ <laughs> คนแรกยอมแพ้แต่คนที่สองอ่ะเนี่ยฮยอนอูอ่ะงงเหมือนกันทำไมเขาถึงยอมแพ้ มันต้องไม่ตามเหรอ ก็เอนะ หรือไงหรืออาหารไม่มี เนี่ยเขาตาย เมนก็เมนแหละครับเมนเมตาแหละ <laughs> พอฮักเป็นดีบวกปุ๊บมันเล่นง่ายมากขึ้นเยอะจริงแล้วก็ skill ที่มันทำลายอาวุธอ่ะ เยี่ยม เยี่ยมดู โอ้ยเย่ <laughs> อาวุธแตกคือแบบอาวุธแตกครับไม่ต้องเล่นอ่ะคือนิ่งอ่ะเหมือน <laughs> ทางแก้ของเขาคือแฟลชไดรฟ์อ่ะ แฟลชไดรฟ์อย่างสุดท้ายของเขาแล้วอ่ะไม่มีนะ โอเคคอมพิวเตอร์ทำงานเลยหาแฟลชไดรฟ์เหมือนเขาจะวิ่งไปหาแฟลชไดรฟ์แล้วมันไม่มีทางเป็นไปได้ เขาไม่มี smoke ผมพูดถูกว่าล่ะเขาไม่มี smoke อ่ะ ถือว่าอายะก็ถือว่าดี ดีอยู่ครับดี เกมเขาเกือบนำนะ คือ2ชิ้นเนี่ยผมยังเทียงโง่อยู่เลย <laughs> พระเจ้า ดีด้วยแหละที่ผมไปเก็บชุดเกราะ80อ่ะทำให้เกราะผมประมาณ231เลย ตอนแรกผมให้เกราะให้200กว่าเองนะ202อ่ะสู้ไม่ได้หรออายะผมบานเลยตัวปิวอ่ะโดน damage ทีละ60อ่ะ และผมเจอถุงเลือดพอดีด้วย ทำไมถึง craft ดาบอันนี้ ไม่คุ้มนะดาบมันเนี่ย มันได้รับ damage เพิ่มขึ้นอ่ะ ยูกิอ่ะไม่น่า craft ดาบนะ อันนี้ผมเล่นบิวประจำผมเลยนะโบสถ์โรงงานเสร็จแล้วก็ แล้วแต่ โบสถ์อุโมงค์โรงงานครับแล้วก็ตามสถานการณ์เลยจะไปเทือกเขาก็ได้แล้วแต่ทำ craft อาหารและรัวๆหรือ craft จะ craft แขนก็ได้ แขนก็แล้วแต่ตามสถานการณ์นั่นแหละแต่แขนเอาแค่20ก็พอมั้ง ถ้าไปฆ่าคนได้ก็ขโมยมาจบแค่นั้นเอง แล้วตัวเมืองอ่ะผมโชคดีด้วย นิกกี้แจ็คกี้อ่ะแจ็คกี้แตก แจ็คกี้แตกแล้วทิ้งไอ้นี่ไว้ทิ้งปลาให้ผมครับดีสวย เนี่ย <laughs> ซูจิอ่ะอาวุธแตกเกมเขานำจริงคนแรกที่เอสเลยซูจิอ่ะ แล้ว ยอมแพ้เลยอาวุธแตกค้าไม่ทันหรือเปล่าไม่รู้แต่น่าจะหัวร้อนแหละมีแค่แฟลชไดรฟ์อ่ะ อาวุธแตกด้วย อ่ะคุณมาดูว่าทำไมถึง มันไม่คุ้มอ่ะดูดิ damage ที่ถูกโจมตีบวก 8% คุณต้องเจ็บอ่ะ get ปะ โอเค skill มันดี ฆ่าได้ บวก damage เพิ่มขึ้น5ซ้อนทับกันได้ แต่ข้อเสียที่คุณต้องแลกมาคือต้องโดน damage เพิ่มขึ้นอีก 8% คุณเห็นผมปะล่ะกด skill ตุ้มทีเดียว100 กว่ายูกีแตกเลย เขาถือดาบโง่ๆเนี่ย <laughs> ไม่ผมไม่ได้ว่าดาบมันโง่นะแต่มัน damage มันโง่ มันเจ็บเกินไหมอ่ะเนี่ยมันยังดีกว่าหอกมันเนี่ยมันยังดีกว่าเยอะเลยแต่มันเป็นสายหอกมันไม่ใช่สายดาบ ของ craft tier ง่ายสุดเลยเป็นนั้นเนี่ย ที่เหลือไม่มีแล้วอะที่เหลือต้อง craft tier ไฟต่อก็คือดาบนี้ต่ออ่ะ damage 53กับ48คุณจะ craft ไหนอะไฟแช็กดิหินเหล็กไฟ ยูกิไป craft นั้นแทนอะคือรีบ craft เกินไป เหมือนเกมเขาตามมากนะยูกิอะ damage 53อะคุณดู เกือบสุดแล้วนะ ถ้าเป็นนั้นน่ะคือ57อ่ะแฮนเซซินไวแล้วก็ถาวรด้วยอาวุธไม่แตก ถ้าคุณโดนยิง100ทีอ่ะมากกว่า100คืออาวุธแตกแน่นอนมีอาวุธโอกาสแตก ไม่โดน skill hard นี่คือพังทลายจบเรียบร้อยถ้าคุณไม่ได้ craft อาวุธเสริมอ่ะ ไปสวรรค์แน่นอนแต่เมื่อกี้เนี่ยผมเผื่อไปใช้กับไอ้ ลีออนด้วย โอเค นี่คือการลงแรงงูแล้วโอเคชนะครั้งแรกก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ความสำเร็จนั่นแหละถือว่าดี แต่อันเนี้ย ประสบปัญหามากคือแบบวัด ราคาอาหารแล้วของมันโอเคแล้วแล้วอยู่ๆตัวแตกโอ้ my god น้ำตาผมไหลละไม่ไหว ไม่เป็นไรครับ ถือว่าทำได้ดีอะต้นเกมอาหารผมก็เหลือ5ชิ้น อ่ะแต่หิวไม่ทันหรอกอยู่50โดน damage 60อ่ะ damage โดนวิ่งพอดีถือว่า lucky ด้วยแหละโดน skill อันนี้ด้วย ยังไงอาจจะเป็นแนวทางได้นะครับก็ขอบคุณมากนะครับผมคนที่ชอบเล่น hard ก็แนะนำผมว่าแนะนำได้นะว่าตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวที่แนะนำแต่ผมตอนนี้ยังอยู่แค่2,300เอง ดักแค่2,000น่าจะวิ่งไล่เขาไม่ทันแล้วล่ะ top 100อ่ะตอนนี้4,000แล้วอ่ะ ไม่ถ้า3,000ยังได้อยู่อันนี้4,000ละ ผมก็ไม่เล่นประจำเลย นานๆทีเล่นทีแหละวันละ 2-3 เกมอะ ในการลงแรงก็แหละเราดูตามสถานการณ์แหละ ยังไงก็ขอบคุณมากครับผม เผื่อน่าจะเป็นแนวทางได้เริ่มที่โบสถ์อุโมงค์แล้วก็โรงงานนั่นแหละ ถ้าโดนแย่งก็เริ่มที่โรงงานไปเลยจบ รีบวิ่งอะไร10 วิคุณต้องหาของฟูแล้วหาของครบอ่ะ แล้วก็ไปที่ศาลากลางแล้วก็โรงเรียนต่อจบครับบิวนี้ได้แน่นอน บิวอาวุธไม้กอล์ฟที่เล่นง่ายสุด damage ก็พอใช้ได้สุด ของเทฟาน เน้น mastery อ่ะ ฟาดทุบก็ดีแหละแต่มันไปเจอถ้าเจอกับ hard อะลำบากนะ <laughs> damage 36อ่ะก็ถือว่าดีแล้วล่ะ ก็ถือว่าแรงนะ หรือคุณจะ วัดดวงกับนี่ก็ได้ อาวุธถาวรไม่มีวันแตก damage 41ก็ดูโอเคอยู่นะเป็น damage กึ่งกลางที่มันไม่มีวันแตกอ่ะตีดิตีเท่าไหร่ได้เลยอ่ะ ถ้าคุณอยู่ๆแม่ง wave 2กับ wave 3อ่ะ wave 3ไปคุณเจอเลยจบปรึกษาแห่งชีวิต อ๋อเรียบร้อยชิวๆครับจบแล้วไม่ต้องทำอะไรแล้วกระโดดกระดิกขาได้เลย ตีเรื่อยๆแค่นั้นแหละไม่ต้องสนเรื่องอาวุธแล้วต้องครับต่อเลยนะฮะเราไปถึงที่สุดท้ายนะครับข้าวอาหารเล่นในตีเขาได้ ขอบคุณมากครับผม